ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
แล้วรถไถกำลังนอนเติมพลังอยู่รถไถ กำลังนอนเติมพลังอยู่นะครับ รถไถกำลังนอนเติมพลังอยู่รถไถน้อย แล้วก็มีงานต่อนะครับจะได้ไปดันต่อ ให้สวนข้างๆต่อนะครับรถไถของเราก็เลยเติมพลังชาร์จแบตก่อน กินพืชเป็นพลังนะครับ นอนกิน รถไถของเราเพราะว่าถ้ายืนกินมันกินไม่ถนัดเพราะว่าตัวเองโตละ ใช่ไหมคุณยาย ใช่ไหมไปไหนอีกทีนี้ ฮะ ไปไหนอีก มันจะไปกินนมแม่วาต่อนะเนี่ยผมว่านะ ไปกินนมแม่วาต่อ ผมว่าจะไปกินนมแม่วาต่อแน่ๆ โอ้ไม่กินเลย อะไรเห็นมะม่วงเหรอ เห็นมะม่วงโอ้เห็นมะม่วงก็เลยหยุด คุณยาย หลานก็จะไปไหนก็วิ่งเดินตามเดินเติมโอ้ ดูครับแม่ดูรถไถน้อย ดันตั้งแต่ข้างบนนี้ ลงถึงข้างล่างนี้รถไถน้อย ดูรถไถน้อยของเรา แม่ท่านใดมีสวนมี ไร่นะครับ ติดต่อทางเราได้นะครับเพราะว่ารถไถน้อยของเรานี่สามารถดันตอดันอะไรได้นะครับ ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นครับ ขอแค่เป็นกล้วยก็พอสักเครือ อย่างรถไถของเราจะไปทำการถอนตอให้เลยนะครับ รถไถของเรานี่กินพืชเป็นอาหารนะครับรถไถของเรา ไม่ได้กินน้ำมันนะฮะ ไปนะครับ เราจะไปถางป่าต่อนะครับอันนี้งานด่วนหน่อยนะครับงานด่วน งานด่วนหน่อย งานด่วนงานเร่ง งานด่วนครับ โอ้ย ดูครับแม่ งานด่วนครับอันนี้งานกำจัดตอ กำจัดตอดูงานกำจัดตอ นี่งานกำจัดตอไปไหนอีก ไปไหนอีกไปไหนอีก ไปไหนอีกไปไหนอีกไปไหนอีก ไปไหนอีกไปไหนอีกไปไหนอีก ฮะไถของเรามาดันตออีกแล้ว รถไถของเรา แม่ท่านใดมีสวนมีไร่เกษตรกรนะครับติดต่อทางเราได้นะครับ รถไถของเราสามารถทำได้ ดันได้ให้ได้หมดนะครับตอมงตอไม้ ดู รถไถของเรา แล้วก็จะมาพรวนหญ้าต่อ มาพรวนหญ้าต่อครับ พรวนหญ้าต่อบึ้มโอ้โหโอ้ถอยตั้งหลักดันนะครับโอ้กำจัด อันนี้ไอ แม่รถไถ อันนี้รถถังนะฮะ อันนี้รถถัง อันนี้รถไถ สองแม่ลูกนั้นก็เดินหยอกกันทางนู้น นี่ไปนี้แล้วนะฮะ อ้าวรถถังทำอะไรต่อทีนี้ รถถัง นี่ แม่รถถังแม่รถถังนะครับ คันช่วงล่าง แม่รถถังคันช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างยังแน่นนะครับ คันนี้ฟรีดาว ฟรีดาวนะครับคันนี้ บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะ รถถังนะครับ แม่ท่านใดจะเอาไปทำเกษตรกร ทำ ไร่ทำสวนนะฮะ รถถังของเราสามารถลุยให้แม่ๆได้เลยนะครับติดต่อมาเลยนะครับ รถถังครับ รถถังเป็นแม่ของรถไถนะครับ เป็นยายของรถไถ มาเล่นตรงนี้ต่อขึ้นจากน้ำแล้วมาเล่นตรงนี้ต่อ สนุกเลย บ่อโคลนบ่อใหม่นะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับดูพี่ปุ้ย เกลือกิ้งเพราะว่าดินใหม่หอม ดูพี่ปุ้ยแม่แม่ ดูพี่ปุ้ยนะครับแม่แม่ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ดู ทั้งหลานทั้งยายนะครับ ทั้งหลานทั้งยาย ดู โอ้ยหนอ นี่รู้สึกยายจะไปทำน้องจูทำไม เด็กเขาเล่นกันน่ะ ไม่เอานะถ้ายายทำอย่างนี้แบงค์ ไม่เอาของมาให้กินแล้วนะไม่เอาของมาฝากแล้วนะถ้ายายจะทำอย่างนี้ ไม่เอานะยาย ยายอย่าดื้อสิ คนเฒ่านี่ พูดยากยิ่งกว่าเด็กเลยนะครับแม่ ที่หลานน้อยนะโอ้ยโอบเอา ที่น้องจูเล่นนิดเล่นหน่อยนี่ ดุน้องจูน้องจูเนาะเอาพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยมาอะไรเห็นไหม พี่ปุ้ยเห็นยาย พี่ปุ้ยเห็นยาย อันนี้ ดุพี่จูพี่ปุ้ยมา ครับ โซดีลีลา ยายกับหลาน ดูน้ำหนองใหญ่เล่นมาแล้วมาเล่นหนองเล็กต่อนะครับ นี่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 คุณยายนี่หัวโจก คุณยายหัวโจกนี่ นี่นี่หัวโจกมาอีกแล้วนี่เห็นไหม เห็นไหมบ่อคนใหญ่ๆไม่เล่น มาเล่นบ่อเล็กๆนี่ นี่หัวโจก อุ้ย ดูสองแม่ลูกนะครับแม่ เดินวิ่งเรียงแถวกันต้อยต้อยเลยสองแม่ลูกนี่ ดูแม่หยอกลูก แม่หยอกลูก แม่หยอกลูก โอ้ เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 หลานร้องนั่นอุ้ยเร็วเร็ว ไม่มาเดินเดินมานี่เลยครับแม่ดู ต้นหนาวร้องปุ๊บ กลัวผิดถ้ายายมานี่ไม่ว่าไปแล้วนะครับ ดูดูดูเกาะงวงแล้วเกาะงวงแล้ว ว่าบอกว่าไม่เกี่ยวนะหลานยายทำเจ็บเอง นี่ยายไปแล้วไปหาหลานแล้วนะครับ หลานร้องปุ๊บไปปั๊บ คนอื่นร้องนี่ไม่ไป ขึ้นมาก็มาดูหลานยังอยู่นั่นอยู่แต่ถ้าไม่เห็นหลานนี่โอ้โหเดือดร้อนละ เดือดร้อนถึงผมนะครับแม่ เดือดร้อนถึงผมเลย มะม่วงหล่นมด อันนี้รถแมคโครเรานะครับอันนี้รถแมคโคร แม่ท่านใดอยากจะขุดหนองขุดอะไรก็ติดต่อทางเราได้นะครับอันนี้รถแมคโครนะครับเนี่ย กำลังขุดพอดีเลยครับเนี่ย อันนี้งานเร่งด่วน อันนี้อะไรเนี่ย อะไรอะไร โอ้